สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดคำพูดเจเจตรินยกมือไหว้ขอบคุณปิ่นเรียกว่ายังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้การติดตามสำหรับข่าวลือคู่รักยุค เก้าสิบ เซ็นใบหย่าทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากต่างโยงไปที่คู่รักของเจเจตรินและปิ่นเก็จมณีถึงวันนี้ทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องดังกล่าวโดยตรงมีเพียงการเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลที่ตอกย้ำข่าวลือดังกล่าวเพราะในอินสตาแกรมของทั้งคู่มีการลบข้อความและภาพวันครบรอบแต่งงานหรือการที่ฝ่ายชายขอถอนตัวการร่วมแถลงข่าวคอนเสิร์ตใหญ่ประวัติศาสตร์ของสองค่ายยักษ์แกรมมี่และ อาร์ เอส ทั้งนี้หากย้อนกลับไปในช่วงวันแม่ในปี สองห้าหกสอง เจเจตรินและปิ่นเก็จมณีพร้อมกับลูกชายทั้งสามคนเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรได้มาร่วมพูดคุยในรายการสามแซ่บซึ่งช่วงท้ายๆของรายการได้มีการทำเซอร์ไพรส์ปิ่นเก็จมณีเนื่องในวันแม่แห่งชาติโดยลูกชายทั้งสามได้นำพวงมาลัยมากราบคุณแม่เรียกว่าบรรยากาศซึ้งจนพิธีกรอย่างชมพู่อารยาถึงกับน้ำตาไหลนอกจากนี้เจเจตรินยังได้เผยความรู้สึกถึงปิ่นเก็จมณีพร้อมกับยกมือไหว้ว่าขอบคุณปิ่นที่ปิ่นเป็นภรรยาที่เติมเต็มชีวิตให้กับเจและขอบคุณปิ่นที่เป็นคุณแม่ที่ดีที่สุดที่ช่วยดูแลเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรเป็นครอบครัวที่ทำให้เรามีความรักให้แก่กันตลอดเวลาขอบคุณปิ่นมากๆขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ